สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือหนังสือเสียงยามบ่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันยามบ่าย กับเรื่องราวอันทรงคุณค่า ที่สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างหลากหลายครับ ในวันนี้ยังคงเป็นเรื่องของเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี เป็น อี พี ที่สามสิบแปดแล้วครับ เทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี อี พี ที่สามสิบแปดนั้นได้บอกว่า เทคนิคการสร้างความประทับใจสร้างได้ ผู้ฟังทุกท่านครับ การเป็นนักพูด หรือการที่เราจะพูดในบทบาทต่างๆการสร้างความประทับใจถือได้ว่าเป็นการติดกระดุมทางความรู้สึกเม็ดแรกให้แก่ผู้ฟัง จึงควรให้ความสำคัญอยู่เสมอครับคำว่าความประทับใจนะฮะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ต้องการ ตัวของผู้พูดเองนะฮะตัวของอาจารย์หน่องเนี่ยไปไหนก็ด้วยการที่ถูกฝึกมาให้มองโลกในแง่ดีแล้วก็ถูกตอกย้ำเสมอว่าบนโลกใบนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วล้วนดีหมดนะฮะมันเลยค่อนข้างได้เปรียบนิดนึงก็คือเนื่องจากเราให้ความสำคัญกับเรื่องของ mindset เรื่องของวิธีการคิดพูดทำนะครับฉะนั้นจึงชอบอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความประทับใจเห็นเขาสร้างอะไรสองข้างทางก็ดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเราประทับใจในจุดไหนบ้างจริงๆมันเป็นการสั่งจิตสั่งสมองให้รู้จักการคิดการมองนะครับทีนี้การที่เราจะเป็นนักพูดเนี่ยการที่เราจะสร้างความประทับใจได้มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีทำให้บรรยากาศของการบรรยายการพูดการแบ่งปันนะครับการส่งมอบนั้นๆเนี่ยบรรลุผลอยู่เสมอเพราะว่าจุดเริ่มต้นหรือสารตั้งต้นของเรามันดีครับเทคนิคการสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ฟังครูบาอาจารย์สอนมาเขาบอกว่าให้เราอ่ะให้เกียรติให้ความสำคัญแก่ผู้ฟังเอ่ยชื่อผู้ฟังได้อย่างชัดเจนพูดจาแบบนอบน้อมสุภาพมีสัมมาคารวะไม่ก้าวร้าวนะฮะไม่อวดตัวไม่อวดตนไม่พูดเรื่องของตนเองมากเกินไปไม่พูดถึงจุดอ่อนหรือจุดด้อยหรือจุดผิดพลาดของผู้ฟังนะครับพูดในสิ่งที่ผู้ฟังเขาอยากจะฟังไม่พูดแต่ในสิ่งที่เราอยากจะพูดทุกคำพูดของเราควรมุ่งเน้นคุณประโยชน์ที่จะเกิดแก่ผู้ฟังอยู่เสมอมีการใช้หลักการสี่ชอนะฮะก็คือชมชอบเชื่อช่วยกับผู้ฟังครับทุกท่านครับ คำว่าให้เกียรติให้ความสำคัญกับผู้ฟัง ในโอกาสต่างๆที่อาจารย์หน่องได้มีโอกาสได้พูดมักนำสิ่งเหล่านี้มาเสมอเพราะว่าเป็นคนที่เรียนรู้เรื่องราวของท่านเดลคาร์เนกี้มานานมากนะฮะเดลคาร์เนกี้ท่านบอกว่ามนุษย์เราทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนกระหายการเป็นคนสำคัญ ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศีลธรรมเป็นหลักศาสนาเป็นหลักปฏิบัติเป็นระเบียบหรือการดำเนินชีวิตเนี่ยการให้เกียรติให้ความสำคัญกับผู้คนไปไหนใครๆก็ชอบครับทีนี้เราเป็นนักพูดใช่ไหมครับเราเป็นผู้พูดจะอยู่ในบทบาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอยากสร้างความประทับใจเนี่ยเราอยากให้ใครเขารู้สึกดีกับเราให้เกียรติเราให้ความสำคัญกับเราเราก็ต้องให้สิ่งนี้กับเขาก่อนดังนั้นการให้เกียรติให้ความสำคัญแก่ผู้ฟังแก่ผู้คนจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีฮะ ไม่ต้องไม่ต้องหยิบยื่นอะไรเลยนะฮะแค่แสดงออกว่าเป็นการให้เกียรติการยกมือไหว้การโค้งการแสดงความเคารพการก้มลงกราบนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์นะฮะฉะนั้นครับการให้เกียรติการให้ความสำคัญแก่ผู้คนเนี่ยผู้ที่เจริญแล้วจะให้ความให้ความสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี ต่อมาครับนักพูดจะต้องเอ่ยชื่อควรจะเอ่ยชื่อผู้ฟังได้อย่างชัดเจนหากมีการเอ่ยถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นในห้องประชุมบนเวทีขนาดใหญ่หากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเรากำลังจะพูดถึงใครที่เป็นผู้ฟังเราอยู่นะครับเราต้องเอ่ยชื่อให้ชัดเจนแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีไม่บังควรอันนี้ไม่ควรเอ่ยในทุกกรณีครับเป็นการพาดพิงซึ่งมีโอกาสถูกฟ้องร้องแล้วก็มีเรื่องมีราวได้นะครับแต่การที่เราเป็นนักพูดที่สร้างสรรค์เนี่ยเราเอ่ยชื่อผู้ฟังได้อย่างเหมาะสมอันนี้แหละครับมันจะทำให้เรานั้นเนี่ยไปต่อได้อย่างทรนงครับ ในขณะเดียวกันนะครับการพูดจาแบบอ่อนน้อมสุภาพมีสัมมาคารวะไม่ก้าวร้าวไม่อวดตัวไม่อวดตนเนี่ยนะฮะในเรื่องของตนมากเกินไปอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีมากๆครับ คนที่พูดจาแล้วอ่อนน้อมสุภาพนะครับ ใครก็รัก ใครก็ชอบแต่ก็ไม่ใช่อ่อนแอหรือหรือเป็นปัญญาอ่อนไปเลยอันนั้นก็จะจากบวกจะกลายเป็นลบทันทีเลยนะฮะการพูดจาแบบอ่อนน้อมเนี่ยคือถ้าอ่อนมากเกินไปดูไม่จริงใจครับแต่ถ้าอ่อนน้อมแบบมีศิลปะมีความสุภาพผสมผสานเนี่ยเขาจะดูออกเลยว่าผู้พูดคนนี้เป็นคนที่มีครูมีโค้ชผ่านการฝึกอบรมมามีทักษะศิลปะวาจาเห็นไหมฮะการมีสัมมาคารวะแน่นอนครับมันก็จะสอดคล้องกับการให้เกียรติให้ความสำคัญแก่ผู้คนมนุษย์เราเนี่ยไปไหนมีสัมมาคารวะทำอะไรก็เจริญฮะเป็นนักพูดก็รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ครับไม่ก้าวร้าวไม่ดูถูกไม่เหยียดหยามนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย การที่เราไม่อวดตัวไม่อวดตนไม่พูดแต่เรื่องของเราเขาให้เราพูดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยโอ้โหเราพูดเรื่องตัวเองถึงครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับฉะนั้นเรื่องของเราเอาไว้ที่หลังนะฮะให้ความสำคัญของเรื่องผู้ฟังจะดีกว่าต่อมาครับไม่พูดถึงจุดอ่อนจุดด้อยหรือจุดผิดพลาดของใครๆในทุกกรณีนะครับหากจะต้องนำเรื่องราวมาประกอบการพูดเป็นการอุปมาอุปไมยเป็นการเปรียบเทียบจะต้องไม่มีชื่อของใครๆนะครับแต่เป็นการยกตัวอย่างขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องมีศิลปะวาจาตรงจุดนี้ด้วยนะฮะเพราะการใช้ชีวิตในสังคมเนี่ยมันไม่มีใครเขาชอบอยู่แล้วครับที่จะนำจุดอ่อนจุดด้อยจุดผิดพลาดเนี่ยขึ้นมาตีแผ่นะฮะเราไม่ใช่นักข่าวนะครับเราไม่ใช่ผู้พิพากษาเราเป็นสามัญชนเราเป็นคนธรรมดาฉะนั้นเราพูดจาแต่เรื่องราวที่มีคุณประโยชน์ย่อมดีกว่าแน่นอนครับ ดังนั้นครับการพูดในสิ่งที่ผู้ฟังอยากฟังหมายถึงว่าในหัวข้อนั้นที่เราถูกเชิญพูดหรือเรากำลังจะพูดสื่อสารอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีจินตนาการว่าผู้ฟังเนี่ยเขาควรจะต้องการฟังแนวนี้นะนะครับไม่ใช่กะล่อนไม่ใช่ปิ้นป้อนไม่ใช่หลอกลวงครับแต่เรามีทักษะในการที่จะสื่อไงฮะในขณะเดียวกันต้องหลีกเลี่ยงนะครับไม่พูดแต่สิ่งที่เราอยากจะพูดก็คือตามใจปากน้ำท่วมทุ่งนะฮะเนื้อหาไม่มีขนเรื่องราวที่ไม่ได้มีสาระอะไรมาพูดพูดพูดอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะครับต่อมาก็คือว่าทุกคำพูดเนี่ย ควรมุ่งเน้นไปที่คุณประโยชน์ ที่ผู้ฟังเขาจะได้รับนะครับอย่างนี้เท่าไหร่ใครๆก็ฟังใครๆก็หันมาสนใจและใส่ใจเพราะเรากำลังส่งมอบข้อมูลข่าวสารอันทรงคุณค่าให้แก่ผู้รับฟังครับ ต่อมาใช้หลักการสี่ชออันนี้โอ้โหครูบาอาจารย์สอนมานานมากเลยฮะ สี่ชอมาจากคำว่าชม ชอบเชื่อ ช่วยกับผู้ฟัง มีโอกาสครับชมผู้ฟังให้เหมาะสมนะฮะอย่าไปชมจนพร่ำเพรื่ออันนั้นก็จะแบบมันมันมันเฟ้อมันเหลือเกินไปนะฮะถือว่าไม่จริงใจเช่นกันชมอย่างเหมาะสม ชอบเนี่ยเราต้องมีจิตใจของเราในการชอบผู้ฟังนะครับชอบคนทั้งโลกการที่เรามีจิตใจที่ชอบนะฮะมันจะไม่มีอะไรมาขวางกั้นไม่มีอะไรมามามากีดกันนะฮะจิตใจของเราจะดีเอ้ยเราชอบผู้คนที่เข้าร่วมงานในวันนี้จังเชื่อครับเชื่อในสิ่งที่เราสื่อสารเชื่อในเรื่องราวต่างๆที่เรากำลังพูดเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันก่อให้เกิดคุณประโยชน์ช่วยครับช่วยผู้ฟังเขาเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นช่วยเขาเกิดการตัดสินใจช่วยเขาเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารอันมีคุณค่าและเป็นประโยชน์เห็นไหมครับหลักการสี่ชอเนี่ยใช้ได้ในทุกวิชาชีพเลยครับชมคนชอบคนเชื่อสิ่งที่ทำช่วยผู้คนไปไหนนะไม่มีการตกต่ำหรือตกอับเลยฮะชมชอบเชื่อช่วยสี่ชอสี่ชอสี่ชอนะฮะในวงการขายในวงการขยายเนี่ยใครๆก็ชอบใช้สิ่งเหล่านี้กันครับเห็นไหมครับฉะนั้นทุกท่านครับความประทับใจเนี่ยมันสร้างได้ เพียงผู้พูดเองอ่ะขอเพียงแค่มีความตั้งใจและใส่ใจครับการที่เราใส่ใจผู้ฟังตั้งใจในสิ่งที่พูดนะฮะ จะพูดกี่ร้อยกี่พันครั้ง มันมีความสุขมากๆเลยครับผู้ฟังทุกท่านครับพูดดีนั้นฝึกได้การพูดเป็นนั้นทำให้ชีวิตเปลี่ยนทุกคำพูดของเรานั้นมีพลังนะครับข้อมูลดีๆแบบนี้หากทุกท่านเห็นว่าก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้คนในสังคมโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับผู้ฟังของเรานะครับขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกับเรื่องราวดีๆกันอีกในวันพรุ่งนี้ยามบ่ายสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนั้นอุดมไปด้วยความสุขผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้ด้วยดีมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ